สวัสดีค่ะ พบกับ Channel คำสิง Family นะคะ วันนี้นะคะก็เป็นงานวันเกิดของเบสนั่นเอง
ที่มีแต่ความเหงาจากคนที่ไม่เหลือใคร อาดีดวงดาวก็ไม่เป็นใจ ไม่มีแสงใดๆส่องไฟ ในทางสายตาแต่ว่าฉันเออ
ค่ะทุกคนอาจจะยังไม่รู้ว่าวันเกิดเบสอะคือวันที่ ยี่สิบเจ็ด ก็คือพรุ่งนี้ใช่ไหมแต่คือวันนี้ที่เราจัดอะคือวันที่ ยี่สิบหก ก็คือวันเกิดของแม่ค่ะ เออทุกคนก็ขอให้แม่สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ แล้วก็ดูแลเบสไปเรื่อยๆนะคะ
เออ
แล้วก็คอยดูแลเรื่องเรื่องค่าใช้จ่ายให้เบสด้วย
โอ้กระเป๋าแต่ละใบแพงเหลือเกินไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว
เพราะดูเหมือนเพราะดูเหมือน เบสจะควบคุมไม่ได้เท่าไหร่นะคะ
อ่ะตามแม่บ้างก็วันเกิด
แตงโมแตงโมแตงโม แตงโมมันลูก
ขโมยซีนทุกช็อต วันเกิดของเบสก็ขอให้หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรือง
เออ ค่ะ
อันไหนที่ ที่ไม่ต้องฝันแต่มันขอให้มันได้
เนาะงงเนาะ
คืออะไรที่เราไม่ต้องฝันนะแต่แต่เราทำแล้วขอให้มันได้
ก็คือสิ่งที่เราอาจจะแบบไม่ได้คาดฝันไว้แต่ถ้าเหลือได้ทำแล้วขอให้มันสำเร็จ
เออฝัน สำเร็จ
เออเนี่ยต้องเรียบเรียงใหม่เว้ยเนี่ย
เออสวยขึ้น
ถ้าใครถ้าใครอวยพรถูกใจนะคะ เออเฮ้ยไม่เอาดิแม่เราต้องมันเยอะนะแม่เดี๋ยวแข่งกันเยอะนะ
เอาเหรอ
ไม่เล่นไม่เล่นแบบเนี้ยไม่เล่นไม่เล่นละไม่เล่นละเดี๋ยวจะคนเยอะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวหาโอกาสแจกไม่เล่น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 คนเยอะ
อ่า
วันนี้วันเกิดเบสค่ะ
ไม่เห็นเลยค่ะ
วันเกิดเบสให้อะไรเบสอะ ให้ใจ
รักเบสมาก
เบสอะมีครบทุกอย่างแหละ มีทั้งเพื่อนที่ดี หน้าที่การงานที่ดีเพื่อนที่ดีเช่น
ใช่
กู
กู กูด้วย
ขออภัยนะคะ ถ้าคลิปนี้มีคำหยาบ
อยู่ดีๆเปลี่ยนไป ไม่รู้ทำไม อยู่ดีๆก็น้องฉันพลาดตรงไหน ถึงได้เดินจากไป ไม่บอกกันสักครั้ง Hit you with that do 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 Hit you with that do do do.
เฮ้ยทำไมทำได้คนเดียวไม่ได้นะ เราต้องคีปลุก
ผ่านมาน้องก็ยังทัก น้องยังนึกอยากสิเป็นแฟนอายมักอีหลีทั้งยาวทั้งไง
น้องยังนึกอยาก
ผมอยู่คนเดียวมาตั้งนานหลายปี ถ้ามีคนมาอยู่ด้วยกันก็ดี ผมคิดว่า ใจดี ถ้าเรารู้จักกันมากกว่านี้ อยากมีแฟนแล้วสักที
เอาดิไม่เอาหรอกค่ะ เฮ้ย นี่แต่งตัวสวยนะแต่รองเท้าแตะ แต่รองเท้าแตะอะไม่มีใครเห็นหรอก ขอบคุณค่ะ ไม่อะพี่มันยังไม่ได้นะ
เบสไม่เอาพี่เอาเบส เบสไม่เอาพี่เอา
โอ้ยขอบคุณค่ะ
อีดอกดีใจแค่เนี้ย
อันนี้คือเซอร์ไพรส์เหรอ
ยัง
นะคะก็ก็อยู่กับเพื่อนที่มหาลัยนะคะ ก็อยู่ตรงนี้ แบ่งก็ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นนักฟุตบอลนะคะ นักฟุตบอลก็จะแบบนี้แหละค่ะ ก็จะขี้อายนะคะ ไม่ค่อยกล้าออกกล้องเท่าไหร่ ส่วนครอบครัวก็จะนั่งอยู่ข้างนอกนะคะ น้องภูไปไหนเราไม่รู้ น้องภูงอน น้องภูงอน งอนเรื่องเออน่ะพูดไม่ได้พูดไม่ได้ งอน นี่นะคะ คุณพ่อนะคะ นี่ลุงเท่นะคะ
ขออนุญาต ซับหน้าให้พ่อหน่อยพ่อหน้ามันมาก
โอ้โห
เนี่ยรอขึ้นหรือยัง
แต่แต่หน้าลุงเท่ยังแจ่มเลย
เออหน้าลุงเท่ลุงเท่ยังแบบว่า
นี่หน้าลุงเท่นี่ ยี่สิบห้ายี่สิบสี่ยี่สิบห้า
เอาอย่างนี้เอาผืนเดียวกันเลยซับเลย ประหยัด
นี่ ฝั่งผู้ใหญ่นะคะ ฝั่งเด็กๆก็จะอยู่ข้างในนะคะ น้องภูก็อยู่ตรงนู้นนะคะ น้องภูน้องภูไม่ทำงานเลย
กูงอน
น้องภูเขางอนไม่บอกนะน้องภูเขางอน พอดีเมื่อกี้เมื่อกี้ตอนที่แบบไม่ได้ถ่ายคลิปอยู่ใช่ปะนางภู เออเอาเป็นว่านางอะทำอะไรบางอย่างที่แบบเฮ้ยโบ๊ทไม่ได้ทำอย่างนี้ไม่ได้แต่นางทำไปแล้ว แล้วแบบเบสยายนะ ก็เลยแบบว่า
ต้องงอนหรือว่าโบ๊ทต้องงอน
เออคือเบสต้องงอนหรือโบ๊ทต้องงอนใช่ปะก็คือยายกับน้าก็แบบทุกคนก็แบบเออโบ๊ททำไมทำแบบนี้ แล้วโบ๊ทก็งอนออกมาอยู่กับแม่เลย
พัดลมหาพัดลมใส่แล้ว
นั่นอีก เราบอกไม่
ค่ะ ก็ตอนนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรานะคะ จะเตรียมทำการเซอร์ไพรส์วันเกิดเบสค่ะ เราติดตามชม
ค่ะเบสของเรานะคะ ก็ชอบเนมามาก เราก็เลยปริ้นรูปเนมามาให้
เราไม่ได้ปริ้นเราเชิญมาค่ะ
อันนี้คือเชิญมากับมือเลยนะคะ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ ชื่ออะไรคะ ชื่อเนมาครับ
อ๋อ แต่หลังนี้ไปอ่ะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ขอถ่ายรูป ตอนนี้นะคะ เราก็เอาเนมานะคะ มาแล้วก็เอาเค้กมาเพื่อจะมา happy birthday แต่เบสไม่รู้นะคะเราจะไปดูว่า react เบสอะเป็นยังไง เร็วเร็วมาเร็ว เร็ว ยังหนึ่งสองสาม Happy birthday to you
เฮ้ย เฮ้ยไม่ได้มาด้วยเหรอ เฮ้ย ทุกคนปีนี้เนี่ยมามา มีมีเพลง Happy Birthday ที่มันกว่านี้ไหมคะ
อวยพรค่ะอวยพรค่ะ อวยพรค่ะ อวยพรค่ะ
ค่ะก็เราขอไมค์ก่อนนะคะ ค่ะก็ขอให้แฟนคลับทุกคนนะคะ กดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องคำสิง Family ไปนานๆเลยนะคะ แล้วก็ติดตามเบสไปนานๆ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 เลยนะคะ แล้วก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอยู่กันแบบนี้ตลอดไปนะคะ
คุณทิชชู่หน่อยน้ำตาไหล
ขอบคุณขอบคุณทุกคนมากเลยขอบคุณเนมาด้วย จะร้องไห้จริงนะทุกคน โอ้ยคือขอบคุณทุกคน คือทุกคนรู้ว่าเบสชอบเนมาร์แต่คือตอนแรกอะเบสมองแต่เค้กเว้ยแล้วเบสก็แบบเบสแบบอ้าวเนมาร์แล้วแบบคือมันจะช็อกแล้ว
ขอสัมภาษณ์เนมาร์หน่อยค่ะ รู้สึกยังไงคะ
เนมาร์ตอนนี้เนมาร์รู้สึกยังไงคะ
รู้สึกรักเบสมากรู้สึกดีมาก
โอเคเอาเลย
โอเค ขอให้เบสมีความสุข ทำอะไรก็ขอให้ได้เงิน เบสเป็นคนดีมาก เบสเติมเกมให้โบ๊ท ขอให้เบสมีความสุข สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงเฮงรวยรวยครับ
ก็มีความสุขมากๆนะเบส ขอให้ทำอะไรก็ประสบผลสำเร็จทุกอย่าง มีคนติดตามคนรักเยอะๆนะ
วันเกิดปีนี้ขอให้เบสมีแต่ความสุข คิดอะไรก็ขอให้สมปรารถนานะ
ขอให้เบสมีความสุขมากๆรวยๆ ขอให้เกรดดีๆมีความสุขมากนะเบส
อยู่แฮปกับเบสมากี่ปีแล้ว
สี่ปีห้าปีหกปีเจ็ดปีแล้ว
ปีที่แปดแล้วจ้า ก็อวยพรเดิมๆก็ขอให้เบสมีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงอยู่เป็นเพื่อนกันแบบนี้นานๆเนาะ ต่อดี
แค่นี้อะไม่รู้จะพูดอะไรแล้วอ่ะก็อวยพรมาทุกปีแล้วอ่ะ
ค่ะวันนี้นะคะก็เป็นวันเกิดของเบสนะคะ ก็ขอให้เบสมีความสุขมากๆนะคะสุขภาพแข็งแรงแล้วก็เป็นเพื่อนที่น่ารักแบบนี้นานๆค่ะ
คิดอะไรก็สมปรารถนาแล้วก็เจอคนดีๆแบบพวกเราค่ะ
ขอให้เบสมีความสุขมากๆ เจอคนดีๆ แล้วก็รวยๆเอาเงินมาเลี้ยงพวกเรานะคะ
วันนี้วันเกิดเบสนะครับ รักวณีคำสิงห์ลูกสาวสุดที่รักนะครับ ก็วันนี้ครบกี่ขวบแล้ววะเนี่ย
สิบเก้าค่ะ
<laughs> ครบสิบเก้าขวบนะครับก็ขอให้เป็นเด็กดีเนาะ จริงๆก็เป็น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 เด็กดีอยู่แล้วเบสนะครับเอ่อก็อยากให้ฝันของเบสทุกอย่างประสบความสำเร็จนะครับ ตอนนี้ ก่อนมานี้ก็มีข่าวดีแล้วแหละ เป็นนางเอกหนังอีกเรื่องนึงนะ ก็คาดว่า ปีหน้านี้ เบสน่าจะ ลุเปี้ยงเปี้ยงเปี้ยงฟันธง เรื่องจริงไม่ได้โม้ดังแน่นอนครับ
อีกลูกอีกลูก เอาอีกพี่เอาอีก
ไปไหว้พระในรู้คำเมืองด้วยนะ รู้มาตั้งสองคำนึกนึกไปแล้วมันก็ขำไอที่ว่าสองคำคือจะกินกับโตโตจะกินคือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกก็คือโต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 ก็คือตุ๊กแกโตก็คือตุ๊กแก ตุ๊กแกก็คือโตโตจะกินก็คือจิ้งจกส่วนโตโตก็คือตุ๊กแกโตมาจนแก่ตุ๊กแกก็คือโตโต
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย